ผมชื่อกรวิทย์ เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด ตั้งแต่เด็กผมมีความชื่นชอบเกี่ยวกับการถ่ายรูปและการถ่ายวิดีโอ รวมไปถึงเบื้องหลังของการถ่ายทำต่างๆเป็นอย่างมาก แม่เคยเล่าให้ฟังกลั้วกับอาการหัวเราะ เมื่อครั้งที่ได้รู้ว่าผมเข้าเรียนคณะนิเทศสาขาเกี่ยวกับการสร้างภาพยนตร์ว่า เห็นแววตั้งแต่เด็กแล้วว่าผมชอบอะไรแบบนี้ เพราะตามธรรมเนียมของบ้านเรา คือเมื่อลูกอายุได้ขวบปี จะมีการทำนายอนาคตด้วยการให้เลือกของ ซึ่งไอสิ่งของที่เด็กเลือกนั่นล่ะ จะเป็นตัวบอกอนาคตหน้าที่การงานของตัวเขาเอง แม่บอกว่าสิ่งที่ผมเลือกในวันนั้น ไม่ใช่สารพัดข้าวของสำหรับทำนายที่วางอยู่ตรงหน้า แต่ผมกลับคลานข้ามข้าวของเหล่านั้น ตรงไปหาคุณน้า น้องชายแม่ที่เป็นช่างภาพมืออาชีพ ไปถึงก็คว้าขากางเกงของท่าน แล้วดึงตัวเองให้ยืนยงโย่ ท่านก็เอ็นดูนึกว่าผมจะอ้อน จึงค่อยๆทรุดตัวลงนั่งทำท่าจะอุ้ม แต่ผมกลับคว้าเอาสายกล้องที่คล้องคอ พร้อมออกแรงดึงเท่าที่เด็กขวบเดียวคนหนึ่งจะดึงได้ น้าของผม ท่านก็นึกว่าผมจะเอาไปเล่น ท่านจึงไม่ให้ ทีนี้ผมร้องจ้า มือกำสายกล้องแน่นไม่ยอมปล่อย ไม่ว่าแม่หรือพ่อจะพยายามงัดมือผม ให้คลายออกจากการเกร็งกำจนฝ่ามือน้อยๆซีดเหลือง ผมก็ไม่ยอม ไม่รู้คุณน้าท่านคิดอะไร ลองปลดกล้องออกจากคอทั้งยวง และเอาให้ผมจับเล่น คิดว่าสักเดี๋ยวคงเบื่อ ที่ไหนได้ ผมดันสร้างตำนานจนคนในครอบครัวอ้าปากหวอ ลองคิดดูนะครับ เด็กน้อยอายุเพียงขวบเดียวที่ยังพูดไม่เป็นประโยคด้วยซ้ำ กลับยกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ขึ้นมาทำท่าถ่ายรูปด้วยตัวคนเดียว ซ้ำยังหวงแหนกล้องตัวนั้นมาก ชนิดคุณน้าที่เป็นเจ้าของ จะขอคืนผมก็ไม่ยอมให้ สุดท้ายท่านก็ต้องตัดใจยกให้ผม ถือเป็นของขวัญชิ้นแรกและชิ้นเดียว และมันก็เป็นกล้องที่ผมใช้ถ่ายภาพต่างๆมาตั้งแต่เด็ก กระทั่งมันพังคามือ เพราะเสื่อมสภาพตามกาลเวลา นั่นแหละ แม่รู้เลยว่ายังไง วิทย์ก็ต้องมาทางสายนี้แน่ๆ แม่บอกด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข พร้อมกับหันไปมองยังรูปถ่ายของพ่อ ซึ่งเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์พร้อมๆกับคุณน้าเจ้าของกล้องตัวแรกของผม ในหนึ่งเดือนให้หลัง จากวันที่ผมร้องจะเอากล้อง แม่บอกเสียงแผ่วน้ำตารื้น เห็นไหมล่ะคุณ ลูกเราเป็นเหมือนที่คุณพูดเลย แม้บ้านผมจะค่อนข้างมีฐานะพอสมควร แต่เงินส่วนใหญ่ที่ผมกินใช้อยู่ใช้เที่ยว ล้วนมาจากหยาดเหงื่อของผมแทบทั้งสิ้น ผมรับจ้างถ่ายงานต่างๆ ฝีมือเป็นที่ยอมรับในระดับหนึ่ง จนกระทั่งได้เข้าทำงานกับทีมโปรดักชั่นชั้นแนวหน้าแห่งหนึ่ง ผมจึงได้เพิ่มพูนทั้งความรู้ และโอกาสในการทำงาน จนแทบจะกลายเป็นมืออาชีพตั้งแต่เรียนยังไม่จบ วันหนึ่ง พี่แอล รุ่นพี่ที่ทำงานบอกกับผมว่าแกรับงานเอาไว้งานหนึ่ง ผู้ว่าจ้างเป็นคนกรุงเทพ แต่ลูกสาวไปเรียนอยู่ทางเหนือ เขาต้องการให้ทีมของเราบินข้ามภาคไปถ่ายรูปลูกสาวของเขารับปริญญาที่นั่น ผมได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะแห้ง ถามพี่แอลกลับว่าถึงขนาดต้องจ้างพวกเราเลยหรือ ความจริงแล้ว สมัยนี้ตากล้องสมัครเล่นที่ไม่สังกัดกับบริษัทใดๆ แต่มีฝีมือในการถ่ายภาพนี่ ตากล้องโมเดลลิ่งยังอาย มีถมถือทำไมไม่จ้าง ไม่ใช่ผมดูถูกงานนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเวลานั้น งานของเราค่อนข้างรัดตัวจนแทบไม่มีเวลาพักอยู่แล้ว จากการกำหนดการคือ เราต้องบินไปยังภาคเหนือก่อนวันงานหนึ่งวัน ใช้เวลาหนึ่งวันในการถ่ายภาพ และต้องบินกลับไปในวันนั้นเลย มันเหนื่อยไม่ใช่ย่อย พี่แอลมองผมยิ้มยิ้มก่อนไถกระดาษแผ่นเล็กๆ ยาวประมาณฝ่ามือให้ผม อ่ะ มึงดู เนี่ยค่าจ้าง เขาจ้างล่วงหน้ามาเลย พอผมเห็นเช็คเงินสดที่พี่แอลเอาให้ดู ก็ต้องสะดุ้ง ตัวเลขขนาดนี้มันมากเกินไปสำหรับการถ่ายภาพงานรับปริญญาทั่วไปเกือบเท่าตัว เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะได้หลังจบงานนี้ ก็มากพอจะให้ผมซื้อกล้องใหม่ได้หนึ่งตัวเลยทีเดียว เงินที่เราไม่ได้เป็นคนร้องขอนะ เขาเสนอมาให้เอง พี่แอลว่า นั่นเองผมจึงต้องตกลงทำงานนี้ โดยมิอาจเลี่ยง เพราะผู้ใหญ่เขากำชับมาว่าต้องเป็นผมเท่านั้นที่ต้องไป สองวันให้หลัง ผมบินไปพบกับลูกคณะของผู้ว่าจ้างที่จังหวัดซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน ความที่ค่าจ้างที่ได้รับมานั้นค่อนข้างมาก ทางบริษัทจึงลดแลกแจกแถมให้ผมถ่ายภาพบรรยากาศ ทั้งก่อนวันงาน สองสาม วัน ตามแต่ผู้ว่าจ้างจะต้องการบรรยากาศในวันงาน และหลังวันงานเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้า พอรู้ว่าทางเรามอบสมนาคุณให้แบบนี้ก็ยิ้มแก้มปริ บอกว่ามีสถานที่ที่หนึ่งที่อยากไป ก็พอดีกันว่ามีผมติดไปด้วยจึงอยากให้ผมไปเก็บภาพ สถานที่ที่ว่าเป็นหมู่บ้านชาวเขา ซึ่งต้องขับรถออกจากตัวเมืองไปเกือบหกชั่วโมง ผมเพิ่งรู้วันนั้นเองล่ะครับ ว่าความจริงแล้วรากเหง้าของผู้ว่าจ้างเป็นคนเหนือ แต่ทิ้งถิ่นฐานญาติวงวานไว้เบื้องหลัง มาทำหากินในเมืองกรุง จนกระทั่งร่ำรวย และหมู่บ้านที่ว่าก็เป็นบ้านเกิดของแม่น้องผู้หญิง ที่จะรับปริญญานั่นเอง เขาอยากให้ผมถ่ายภาพทายาทเพียงคนเดียว ที่มีโอกาสถือใบปริญญากับปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายคนอื่นๆ เพราะเป็นความภาคภูมิใจ ผมก็เอออละครับ ไหนๆก็มาแล้วนี่ เราเป็นลูกจ้างเขา เป็นลูกค้าเงินหนาก็ต้องตามใจเขาหน่อย ลงเครื่องได้ก็ต่อรถส่วนตัวไปยังหมู่บ้านที่ว่าเลย หลังจากที่ผมนั่งเบื่อหน่ายอยู่บนรถหลับแล้วหลับอีกไม่รู้กี่งีบ เมื่อถึงหมู่บ้านที่ว่าความสงบสวยงามของธรรมชาติ เล่นเอาความเหนื่อยล้าเบื่อหน่ายหายไปเป็นปลิดทิ้ง ผมเผลอถ่ายรูปบรรยากาศไปหลายสิบรูป ไม่ว่ามุมใดๆก็สวยสดงดงามไปหมด กระทั่งผมไปเห็นศาลเพียงตาเก่าๆหลังหนึ่ง ซึ่งดานดาษไปด้วยเครื่องเซ่นอยู่ยังบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ ความแปลกตาผมจึงกดชัตเตอร์เก็บภาพกะเอาไปฝากรุ่นพี่เสียหน่อย แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งโหยงร้องเสียงหลงจนคนหันมามอง ภาพที่เห็นผ่านเลนส์กล้องคือศาลเพียงตาเก่าๆที่ว่า มีกลุ่มเงาดำพอให้มองออกว่าเป็นคนนับสิบสิบยืนเรียงกันอยู่ด้านหลังศาลเต็มไปหมด จังหวะนั้นเองมีผู้เฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเครือญาติของผู้ว่าจ้างเดินมาหาผม ยื่นมือเหี่ยวๆเย็นๆ มาสัมผัสแขนจนผมสะดุ้งอีกรอบ แล้วพูดด้วยภาษาที่ผมฟังไม่ออก แต่ท่าทางที่ขึงขังและน้ำเสียงสูงๆต่ำๆเร็วปือ แต่เย็นเยียบนั้น ทำให้ผมรู้สึกได้ว่า ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นั้นมันไม่บังควร อาจเพราะเห็นผมยืนทำหน้าเอ๋ออยู่ก็เป็นได้ ผู้ว่าจ้างซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องเดินมาบอกด้วยรอยยิ้มละไมว่า นี่เป็นศาลผีปู่ย่าประจำหมู่บ้าน ยายเขาบอกว่าคุณจะพบกับโชคร้าย สิ่งลึกลับจะตามรังควานถ้ามาทำอะไรที่เหมือนเป็นการล่วงเกินตรงนี้ และอีกอย่าง การที่คนนอกเข้ามายุ่มย่าม คนในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เป็นไปได้อย่ามาตรงนี้เลย ได้ยินแบบนั้นก็กลายเป็นผมล่ะครับ ที่ต้องก้มหัวขอโทษเป็นการใหญ่ เพราะความไม่รู้จึงกลายเป็นการล่วงล้ำเข้าสู่เขตหวงห้ามเข้าให้แล้ว ดังนั้นผมจึงแก้ปัญหาด้วยการเกาะติดครอบครัวของผู้ว่าจ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้ความอยากรู้อยากเห็นของผมนำไปสู่การละเมิดอะไรอีก ตอนแรกเรากะจะกลับกันในตอนบ่ายแก่ แต่ที่ไหนได้ฝนฟ้าไม่เป็นใจเทลงมาอย่างกับฟ้ารั่วตั้งแต่เที่ยง จนกระทั่งเย็นย่ำก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เราจึงจำเป็นต้องนอนค้างกันที่หมู่บ้านแห่งนั้น เรื่องงานไม่มีปัญหา เพราะยังมีเวลาอีกสองวันจะถึงกำหนดการ อีกอย่าง การขับรถลงเขาซึ่งถนนล้วนเป็นดินแดง ฝนตกถนนลื่น เป็นหล่มหลุมบ่อ อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ฉะนั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่นได้อีก ตัวผมกินง่ายอยู่ง่าย กับข้าวแปลกๆที่เป็นอาหารพื้นบ้าน จึงไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่นัก การกินอยู่หลับนอนจึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องห่วง หลังจากจัดการกับมื้อเย็นและอาบน้ำอาบท่าเป็นที่เรียบร้อย ผมขอตัวเข้านอนก่อน เพราะรู้สึกอาการไม่ดี ตัวรุมๆเหมือนจะเป็นไข้ ซึ่งทางผู้ว่าจ้างก็จัดที่นอนอย่างดีเท่าที่จะหาได้เอาไว้ให้ก่อนแล้ว ผมล้มตัวลงนอนได้ก็หลับไปเลยโดยไม่ต้องฝืน นานเท่าไหร่ไม่รู้ ผมสะดุ้งตื่น เพราะถูกสะกิดปลุกด้วยเสียงหวานๆเย็นๆ คุณ คุณ ตื่นมาถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม ผมก็งัวเงียลุกขึ้นด้วยอาการพื้นเสียเล็กน้อย แต่ก็ตอบรับไป หันไปคว้ากล้องคานออกนอกมุ้ง แล้วก็ต้องแปลกใจ เพราะมันมืดสลัวไปหมด เหมือนว่าทุกคนหลับกันหมดแล้วอย่างนั้นแหละ คุณ คุณ มาทางนี้ มาถ่ายรูปให้หน่อย เสียงหวานๆเย็นๆของหญิงสาวคนหนึ่ง เอื้อนเอ่ยมาจากทางประตูห้องที่ผมนอนพัก จากแสงสว่างเพียงเล็กน้อยด้านนอก ฉาบทับจนผมเห็นได้อย่างชัดเจนว่า คนที่มาเรียกนั้นเป็นหญิงสาวนางหนึ่ง หน้าตางดงามอยู่ในชุดที่น่าจะเป็นชุดประจำเผ่าของที่นี่ มาสิคุณ มาสิ เธอบอกพร้อมกับกวักมือเรียกหย่อยๆ แล้วฉากตัวหายไปทางด้านหนึ่ง ผมเร่งเดินตามออกไปด้วยทั้งอาการพื้นเสียที่ถูกปลุกให้ลุกมาถ่ายภาพดึกๆดื่นๆแบบนี้ และด้วยความแปลกใจด้วยเช่นกันกับการกระทำของหญิงสาวนางนั้น และเมื่อออกมาพ้นบ้าน ก็ต้องพบกับเรื่องที่น่าตื่นตกใจเข้าไปอีก เพราะลานกว้างด้านนอก คราคร่ำไปด้วยผู้คนทั้งหญิงชาย ยืนรอผมกันหน้าสลอน แต่ละคนมีท่าทีเฉยชาจนน่าขนลุก แต่ทุกคนไม่ได้ดูน่ากลัวแต่อย่างใด ดังนั้นผมจึงไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสาง แม้บรรยากาศมันจะให้ก็ตามที เออ จะให้ถ่ายยังไงตรงไหนครับ ผมถามออกไปโดยไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนตอบ ครู่ใหญ่พวกเขาก็หันหลัง เดินรวมกลุ่มกันออกไปยังถนนตามหมู่บ้าน เหลือเพียงหญิงสาวที่ไปปลุกผม ยืนยิ้มละไมน้อยๆ แล้วพยักหน้าพร้อมทั้งบอกว่า ตามมาสิ มาทางนี้ เพราะเป็นงาน แม้ผมจะแคลงใจ แต่ก็ต้องตามไปแต่โดยดี เพราะหนึ่งในกลุ่มคนที่เพิ่งเดินจากไปนั้น ผมเห็นว่ามีผู้ว่าจ้างของผมรวมอยู่ด้วย พวกเขาพาผมเดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงจุดที่ผมจำได้ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่อันเป็นสถานที่ตั้งของศาลเพียงตา ที่ผมถูกห้ามไม่ให้เข้ามายุ่มย่าม คนกลุ่มนั้นเดินไปหยุดยืนล้อมรอบศาลเพียงตาที่ว่า ซึ่งทั่วบริเวณสว่างไสวไปด้วยแสงเทียนนับร้อยร้อยเล่ม แล้วความประหลาดใจปนขนลุกก็เปลี่ยนไปเป็นความผวาในบัดดล เมื่อทุกๆคนที่อยู่ตรงนั้น เริ่มอาการร่ายรำวนไปรอบๆศาลอย่างพร้อมเพรียง แม้ท่าทางจะอ่อนช้อย แต่ผมกลับไม่สามารถสัมผัสถึงความสวยงามเลยแม้แต่น้อย บางช่วงมันเป็นท่วงท่าที่ดูอ่อนหวาน แต่บางครั้งก็กลับขึงขังขึ้นมาในทันทีทันใด แล้วกลับไปเป็นอ่อนช้อยอ่อนหวานอีกครั้ง วนเวียนสลับกันอยู่แบบนั้น การร่ายรำด้วยท่าทางแปลกๆ พอผนวกเข้ากับเสียงดนตรีปี่พาทย์ ซึ่งกระหึ่มแว่วโดยไร้ที่มา ยิ่งสร้างความน่ากลัวให้กับภาพที่เห็นขึ้นเป็นร้อยเท่าพันทวี แล้วจังหวะนั้น นรกก็ให้ผมได้เห็นภาพ ที่มันบีบอัดความรู้สึกหนักหน่วงกว่าที่เคย เมื่อแต่ละคนเริ่มเปลี่ยนไป ผิวหนังขาวซีด ใบหน้าเริ่มปรากฏรอยยิ้มเย็นยะเยือกจับขั้วหัวใจ ซ้ำยังเปล่งเสียงหัวเราะเล็กแหลม เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ จนผมใจสั่นเหงื่อซึมออกมือออกตีน ทำท่าจะยืนไม่อยู่ สิ่งเดียวที่ผมคิดได้คือ ต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ราวกับว่าคนนับสิบนั้นจะร่วงรู้ความคิดของผมได้ ทุกคนหยุดกึกนิ่งค้างอยู่ในอากัปกิริยาสุดท้าย คือบ้างตั้งวง บ้างมือข้างหนึ่งค้างอยู่กลางอากาศ แล้วแต่ละคนก็หันขวับมามองผมเป็นตาเดียว นั่นเองผมถึงเห็นว่าดวงตาทุกดวง แดงวาบดั่งเรืองแสงได้ ซ้ำริมฝีปากที่ยิ้มเย็นยะเยือกนั้น ยังคับแน่นไปด้วยฟันฟางเหลืองคล้ำน่าสะอิดสะเอียน ตึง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  เสียงกลองหนักๆทุ้มๆถูกตีถี่ๆ พร้อมกับที่แต่ละคนพุ่งเข้ามาหาผม โดยยังอยู่ในท่าทางแบบเดิม มันเหมือนหนังผีที่ผมเคยดูตอนเด็กๆไม่มีผิด เท่านั้นเอง ผมหวีดร้องสุดเสียงหันหลังได้ก็โกยอ้าวไม่คิดชีวิต พร้อมกันนั้นยังมีเสียงฝีเท้าของคนนับสิบไล่กวดตามผมมาติดๆ ผมแหกปากร้องไปวิ่งไปกระทั่งมาถึงบ้านที่ผมพักอาศัยอยู่ เจ้าบ้านซึ่งเป็นญาติกันกับผู้ว่าจ้าง เปิดไฟยืนรออยู่ก่อนแล้ว เขากวักมือเรียกผมด้วยอาการร้อนรน ผมเองก็วิ่งไปหาเขาด้วยอาการเร่งรีบหนีตายสุดชีวิตเช่นกัน พอไปถึงเขาก็กระชากผมเข้าไปในบ้าน จังหวะสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป ผมยังได้ยินเสียงกรีดร้องของทั้งคนและสัตว์ ซึ่งแสดงออกถึงความไม่พอใจขั้นสุด มาสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เพราะรู้สึกว่าจุดที่ตัวผมนอนอยู่นั้นโครงเครงไปมา พอลืมตาขึ้นก็พบว่าผมนอนอยู่ในรถซึ่งกำลังวิ่ง เสียงพูดคุยกันด้วยอาการเป็นกังวลของคนในรถ ค่อนข้างตื่นเต้นที่ผมลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว พวกเขาถามผมเป็นการใหญ่ว่า เป็นยังไงบ้าง รู้สึกอย่างไรบ้าง เจ็บปวดตรงไหนอีกไหม ผมก็งงละครับว่าเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆยันกายลุกขึ้นนั่ง ก็พบว่าด้านนอกสว่างพอสมควรแล้ว และเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ผมจำได้ว่า เป็นทางเดียวกันกับที่เราขึ้นเขาไปยังหมู่บ้านนั้น พอนึกขึ้นได้ ภาพความทรงจำสุดท้ายก็ย้อนกลับเข้ามาในมโนสติ จนผมสะดุ้งร้องบอกแต่ละคนปากคอสั่น พวกเขาบอกให้ผมใจเย็นๆ และเริ่มเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่แสดงถึงความรู้สึกผิดอยู่ไม่น้อย จากที่ได้ฟังคือ หมู่บ้านที่ว่านั้นเป็นหมู่บ้านชาวเขาทั่วไป และประชากรส่วนใหญ่ก็นับถือผี สิ่งที่ผมเห็นนั้นอาจเป็นผีเลี้ยงของพวกเขา ซึ่งจะมีที่อยู่นอกจากบ้านเรือนของเจ้าของแล้ว ยังรวมกันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน พลังงานขนาดใหญ่อยู่ที่ศาลเพียงตา เมื่อวานที่เราไป เป็นช่วงหลังจากที่หมู่บ้านจัดงานเซ่นไหว้เสร็จพอดี และผมอาจเป็นคนขวัญอ่อน จึงสื่อกับอะไรพวกนี้ได้โดยง่าย เขาแค่มาหยอกเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจจะทำอันตรายอะไร นั่นคือสิ่งที่ผู้ว่าจ้างบอกกับผมเมื่อถึงตัวเมือง ผมมีอาการจับไข้และมันหนักหนาจนไม่สามารถทำงานได้ จนต้องตามทีมงานคนอื่นมาทำงานแทน และงานก็ผ่านพ้นไปได้โดยไม่มีอะไรติดขัดอีก ไม่มีใครตำหนิผม เพราะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ ทางผู้ว่าจ้างเองกลับมาหาผมที่ออฟฟิศอีกครั้ง หลังจากนั้น สองสาม วัน พร้อมกับให้ค่าเสียเวลาและค่าปลอบขวัญผมมาอีกจำนวนหนึ่ง แม้ผมจะไม่รับ แต่เขาก็ยังยัดเยียดให้จนได้ มันอาจจะฟังดูน่ากลัวนะ แต่ว่าผีเลี้ยงที่ว่านั่นแหละทำให้พี่มีวันนี้ ผู้ว่าจ้างบอกยิ้มยิ้มแล้วกลับออกไป ผมมองตามหลังเขาแล้วก็ต้องขนลุกอาการเหมือนไข้จะตีกลับอีกรอบ เพราะผมเห็นกับตาว่ามีเงาดำๆเกาะอยู่ที่หลังของเขา เหมือนลูกลิงเกาะแม่ ซ้ำเงาที่ว่ายังหันกลับมาทำตาแดงวาบใส่ผมอีกต่างหาก มึงเป็นอะไรวะไอวิทย์ เห็นผีอีกหรือไง พี่แอลถามผม กลั้นหัวเราะ เมื่อเห็นว่าผมนิ่งอ้าปากค้าง มองตามหลังผู้ว่าจ้างที่หายออกจากประตูออฟฟิศไป เออพี่ ผมเห็น ผมตอบตามความจริง นึกขุ่นเคืองในใจว่าพี่ไม่เห็นอย่างผมก็หัวเราะได้สิ ลองดูสักครั้งแล้วจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกเลยสักนิดเดียว